วันนี้นะคะเราจะมา test กันว่าจักรยานไฟฟ้าของไอ้บันเจิดเนี่ยมันจะสามารถเดินทางได้ไกลแค่ไหนนะคะสำหรับแบต1ก้อน
แล้วก็ไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปให้รถมันรู้สึกว่าอาการมีรอย <laughs> ไอ้เหี้ยกำลังบอกเลยว่าความเร็วสม่ำเสมอไม่เร็วเกินไปพวกแซงเลย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
BO YOSHI Channel วันนี้นะคะเราจะมา test กันว่าจักรยานไฟฟ้าของไอ้บันเจิดเนี่ยมันจะสามารถเดินทางได้ไกลแค่ไหนนะคะสำหรับแบต1ก้อน วันนี้เราจะมาทดลองให้ทุกคนดูเลยเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเขาถามมาว่าพี่มันไปได้กี่กิโลมันไปได้ไกลแค่ไหนอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่แบต 3,000 เอ้ย 30,000 ตัวนี้ประมาณ 30 แอมป์เดี๋ยวมาดูว่ามันจะวิ่งได้ไกลเท่าไหร่
30,000 มิลลิแอม
วันนี้เราจะเอาคันไหนไปบ้าง
นี่ไงมีรถลูกค้า
จักรยาน
อันนี้คือรถลูกค้า
แล้วก็รถบันเจิด
แล้วก็รถไอ้บันเจิด2 คัน
ใช่
ว่าสองคันนี้คันไหนไปได้ไกลกว่ากัน
คันนี้น่าไกลกว่าแรงเสียดทานน้อยล้อเล็กคันนี้ล้อมใหญ่
ส่วนหนึ่งแล้วน้ำหนักคนขี่ก็น้อย
ใช่ใช่แต่เราจะไปแบบไม่หมดปอกนะ
เพราะว่า ก็ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆไปประมาณ10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
ยืดยาดไป
เพราะว่าพีมติดนี่แล้ว GPS แล้วก็วัดความเร็วเรียบร้อยเดี๋ยวมันจะทุกอย่างมันจะฟ้องอยู่ที่ตรงนี้
อ่าฮะ
เดี๋ยวปิดก่อนตรงนี้ขี่ไปขี่มาเล่น3 กิโลแล้ว
เราไปหมดปอกไม่ได้
เริ่มที่ศูนย์แล้วเริ่มที่ศูนย์แล้ว
เดี๋ยวมาอธิบาย
ถามอย่างนี้ดีกว่าตัวคิดว่ารถของตัวเนี่ยไปได้กี่กิโล
ไม่น่าเกิน10 กิโลเมตร
ไม่น่าเกิน10กิโล
เพราะแบบมันเล็ก
ของนี้มาเหรอ
เพราะว่าจริงๆ
ของพี่ของยิ้มไปประมาณ10
นะ
โลใช่ไหม
ใช่
อ่า
ของพี่คร่าวๆอะนะพี่ว่าไปกลับเชียงใหม่น่าจะยังเหลือ
ฮะ
ขึ้นรถทัวร์ไป ขึ้นรถทัวร์ไปยกขึ้นแล้วก็
<laughs> เอ้ย
ยังไม่ได้ขี่เลย
เอ้ามันไปได้ไง
มึงนี่โง่หรือว่ามึงควายจริงๆ
พี่
พร้อมแล้ว
ยิ้มนะกี่กิโล
80
พี่ชาตินะกี่กิโล
56
เนี่ยน้ำหนักโหลดก็ต่างกันแล้ว
โหลดไปหมดไป30อ่ะ
เดี๋ยวมาดูกัน
พร้อมไหม
พร้อมหรือยัง
ไป
พร้อมสิครับ
ถ้าพร้อมแล้วพี่ยิ้มไม่ใส่หมวกเลยเหรอ
ไม่ใส่ไปอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวไม่รอ
ไป
ไป
ไปดิครับ
แบบคนปกตินะ
ได้
ไปประมาณอย่างเงี้ย
จุดปอกไม่ได้ใช่ไหม
สุดปอกก็แล้วแต่
อ๋อช่วงจังหวะ แซงอย่างขึ้นสะพาน
ใช่ ไป
อ่ะ โอ้ยแรงว่ะ
แรงนะขนาดนั้นอ่ะ
แรงมากก็เผลอจะหมดก่อนด้วยเพราะว่าความแรงมีผลกับตัวรถ
อ้าวไป เราจะวิ่งอยู่ประมาณสัก10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูพี่ยิ้มกันนะคะตามไปดูพี่ยิ้มว่า เขาจะได้ไปได้สักกี่กิโลนะคะ <laughs> เป็นครั้งแรกเลยในที่เราเทสรถจักรยานไฟฟ้านะคะพี่โบ๊ทขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปเรื่อยๆไปดูกันเลยว่าจะได้ไกลแค่ไหน
เยี่ยม หมามันจะกวนเราไหมอ่ะ
ไม่ปวดหรอก
จริงเหรอ
เนี่ยคิดดูเนี่ยพี่เชื่อไหมว่าตอนที่ผมไปเมืองกาญเนี่ยผมปั่นจักรยานด้วยความเร็วเท่านี้
โอ้โห
<laughs> คิดดูดิ
เชี่ย
มันไปได้แค่นี้
โอ้โหมันไปได้เร็วกว่านี้ไม่ได้อ่ะ
มันไปได้เร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วพอรถมันเหนื่อย
อ๋อเฮ้ยแต่คันนี้นั่งสบายนะนี่ทุกคน
สบายไหม
คันนี้นั่งสบายมาก
เพราะว่าด้วยสรีระที่พี่ยิ้มทำไปใหม่ไงอันเนี้ยเพราะว่าเนี่ยการพักตรงพักเท้าอะไรต่างๆใช่
คันนี้นั่งสบายคันนี้
เฮ้ยเกินไปวะเนี่ย
อ้าว
อ้าวเนี่ยนี่มันคือถ้าแบบเนี้ยตัวมันคือการขี่แบบที่คนเขาปั่นจักรยานปั่นไง
จริงเหรอ
ใช่มันจะปั่นประมาณนี้แต่พอเรามาอยู่รถในรถไฟฟ้า
เหรอ
มันจะไม่รู้สึกว่ามันเหนื่อยหรือว่าอะไรไงมันก็เลยรู้สึกว่าช้าไง
อ๋อ
ถ้าไปเร็วๆเลยอ่ะพี่คิดว่ามันน่าจะแบตหมดก่อน
ตอนนี้ กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้
ตอนนี้อยู่ที่10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ
อ๋อ10 กิโลเมตรใช่ไหม
10 กิโลเมตร GPS นะแต่เนี่ยตัวคิดดูดิเราปั่นจักรยานจากกรุงเทพไปเมืองกาญด้วยความเร็วเท่านี้
อ่า อ่าฮะ โอ้โคตรช้าเลย
10 ชั่วโมงอ่ะแล้วเด็กก็ไปอย่างเงี้ยเนี่ยก็ไปกันอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะ
ช้ามาก ก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะคะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในซอยวัดเชิงเลนอยู่ไม่ได้ออกไปถนนใหญ่นะทุกคนตอนนี้ แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะออกไปถนนใหญ่แล้วเดี๋ยวเราก็จะขี่ชิดริมนิดนึงนะคะทุกคนเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่ามันสามารถ ไปได้ไกลกี่กิโลนะคะ
เทคนิคการขี่พวกรถไฟฟ้าพวกนี้ก็คือถ้าจะเอาระยะทางอ่ะก็ต้องไปด้วยความเร็วที่ค่อนข้างคงที่และสม่ำเสมอ
นี่ฮะ เราเห็นเพื่อนทิ้งเราต้องแซง นี่
แล้วก็ไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปให้รถมันรู้สึกว่าอาการมีรอย <laughs> ไอ้เหี้ยกำลังบอกเลยว่าความเร็วสม่ำเสมอไม่เร็วเกินไปพวกแซงเลย
ทริปนี้เราจะเน้นขี่ชิวๆนะครับ เราจะไม่มีใครแซงใครใดๆทั้งสิ้น ไอ้จอน
มาแล้วตอนนี้ จะข้ามถนนแล้ว น่ารักว่ะ ไปดิไปเลย
เฮ้ยขึ้น
ไหนว่าขับสิไง
อุ้ยขึ้นสะพานสบายๆเลยพี่
มันมี torque
ขึ้นสะพานสบายๆเลย
รถมี torque
เออ
เฮ้ยเราขี่มา4 นาทีเองนะ
800 เมตรแล้วนะสบายจัดเลย
เฮ้ยขากลับอะสบายเลยซ้อนท้ายมอไซค์หิ้วคนละข้าง
ตอนนี้เราวิ่งมา800 กิโล
800แล้วเหรอ โอ้โห ทุกคนตอนนี้นะคะ พี่ยิ้มกับพี่ชาติ ขี่มาได้800 เมตรแล้วนะคะ ทุกคนยังไม่หมดเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปหมดที่เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาอยู่ที่ประมาณ1 กิโลเมตรกว่าๆแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูว่าเราจะไปจบกันที่กี่กิโลเมตรสำหรับแบต1ก้อนของจักรยานไอ้บันเจิดนะคะ <laughs> รอติดตามในคลิปนี้ค่ะไปดูพี่ยิ้มกับพี่ชาติกันว่าเขารู้สึกยังไง
เมื่อกี้คุณบุญยางสวนไปถ้าตาเรียกไม่ทันครับ
ไหนจะเรียกให้มาขับแทน
ใช่โอ้
เนี่ยขึ้นสะพานกำลังไม่ตกเลยอ่ะ
ใช่
แสดงว่าแบตยังไม่หมด
ขึ้นได้สบายๆเลยนะ
นี่แบตยังไม่หมดอ่ะเนี่ย
ใช่เนี่ย
เป็นยังไงบ้างคะเหนื่อยไหมคะ
โอ้ยสบายมากไปได้
ไม่เหนื่อยเลยเหรอ
ไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยเลยเหรอ
ไม่เหนื่อยเลย
เฮ้ยแวะเที่ยววัดก่อนไหมล่ะไปแวะเที่ยววัดก่อน
นี่มาแวะถ่ายรูปวัดธรรมปัญญารามครับอยู่แถวแถวบ้าน นี่ครับเราถึงวัดแล้วนี่ เอาสิ
ใช่ใช่
เอาสิมาถึงวัดด้วย เอาสิเป็นไงเป็นไง
พักก่อนพักก่อน
เป็นไงออกทริปมาในตัวเฉยเลยวันนี้
ไปท่าน้ำท่าน้ำ
ออกทริปมาในตัวเฉยเลยเนี่ย
ไปท่าน้ำ
เอาไปขี่ไปท่าน้ำแต่ก่อนเป็นท่าน้ำลงเจตรงนี้เป็นท่าน้ำลงเจสมัยก่อน
เหรอ ไม่เคยเข้ามาก่อนเลยอะ
ไม่เคย
อุ้ย
ไปดูกัน
ไปดูไป
ลมยางอุ่นๆครับไป
เป็นไง
อุ่นไหม
ได้ไกล
ตอนนี้ปั่นมาด้วย
ป้าเดี๋ยวเราไปเช็คกันว่าตอนนี้สภาพรถมากี่กิโลแล้วเป็นยังไงบ้าง
ไปริมน้ำ
ไป
ไปริมน้ำกันมา
จอดถ่ายรูปเท่ๆก่อน
ตอนนี้อุ้ยตรงนี้
แผ่โยกแผ่โยก
ดีอะ
ไม่ค่อยได้มาเลยตรงนี้
ตัวไม่เอารถลงมาด้วยอะจะเอามาดูว่าตอนนี้สภาพเป็นยังไงบ้างแล้วก็มากี่กิโลแล้ว
เอาขี้เกียจ
ระหว่างการเดินทาง
สัมภาษณ์พี่ชาติก่อนพี่ชาติเป็นยังไงบ้างมันชิลไหม
ไม่เหนื่อยเลยครับมันชิลมากแล้วก็เราเลี้ยงความเร็วมาตอนแรกว่าจะคุยมาที่10บางช่วงวิ่งกัน17 18 ความเร็ว
อ๋อ
บางช่วงขึ้นสะพานกำลังไม่ตกเลย
เหรอไม่มีแบบอืดเลยเหรอ
ใช่ torque ใช่ไม่มีแบบบิดไม่ขึ้นไม่มีเลยคือ torque ดีไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจอดเนี่ยเหมือนกับแบตอะ
ตอนนี้เนี่ยความเร็ว speed สูงสุดที่เราขี่มาอยู่ที่19อ่ะ
นะโห
โว้ แล้วตอนนี้ระยะทาง
เอเวอเรสเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ9บวก
9 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้เราเดินทางมาที่
ใช่
2.6 กิโลเมตรแล้วนะ
ใช่
เฮ้ยตอนแรกคิดว่าได้ประมาณสักกิโลเดียว
ใช่เกินละ
แล้วเนี่ยเราขี่มาแล้วเราได้พักเนี่ยแบตมันก็จะ regen ตัวเองระดับหนึ่ง
มันจะไม่ร้อนใช่ไหม
ใช่แล้วตัว
ตอนนี้อุณหภูมิของแบตเป็นไงบ้างพี่เปิดแล้ว
ไม่รู้หรอก
จับ
มันเราไม่ได้เอาเครื่องวัดมา
ถ้าเราไม่เค้นน่ะมันก็ไม่ร้อนหรอกเห็นไหม
ปกติ
เออไม่
กล่อง
ร้อน
เนี่ย
ลูกเล่นที่บ้านร้อนกว่านี้อีก
ใช่
โอ้นั่นมันบิดสุดปอกไง
หมดปอกเลย
นะ
อ๋อแต่ว่าตรงนี้ก็มีความร้อนนิดนึงนะตรงกล่อง
ไอ้นั่นเป็นกล่อง control ไง
ยังร้อนนิดนึงแต่ว่าแบตไม่ร้อนแล้วก็ยางอุณหภูมิก็อุ่นๆไม่ได้เยอะมาก
ใช่ ใช่ปกติ
น้ำหนักเราเยอะไง ถ้าเป็นเด็กขี่อ่ะมันจะใช่มันจะสบายมันจะเบาเพราะน้ำหนักเด็กเต็มที่ก็20
สบายเลยเนาะ
โลอะให้แบบหนักๆเลยแต่เราใน50 60
ใช่มันติดโหลดเยอะ
ใช่
มาได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ย
สุดยอดเลยพี่ เร็วสิลูกค้าที่เรานัดประชุมไว้ป่านนี้เขาเลิกประชุมเราแล้ว
อ่ะเอางี้ตัว
อ่ะฮะ
ตามตำแหน่งที่สอง
อ่ะ
จุดจอดต่อไปเป็น
ที่ไหน
วัดใต้
ร้านกาแฟตรง
ร้านกาแฟ
หรูริมน้ำ
หรูริมน้ำร้านกาแฟหรู
ขวามือตรงโรงเรียนกันตวิทย์
อ๋อใช่ใช่
อ๋อโอเค
เออไม่เคยเข้าไปเลย
จุดชมวิว
ไปกินกาแฟอีกสักแก้วดีกว่า
ใช่ ขี่จักรยานงี้แต่พกเงินเป็นหมื่นนะน้อง
เฮ้ย
โอ้โหเดี๋ยวยังไม่ให้แม่เลย
เดี๋ยว
เงินเดือนแม่น่ะ
เมื่อกี้เข้าห้องน้ำไปไม่มีตังค์ไปไหมอ่ะ
เอาละ
ไปต่อ
จุดที่เราไปต่อไปไปกินกาแฟกันเถอะ <coughs> ดูว่าจะถึงหรือเปล่าเพราะว่าจากนี้ไปร้านกาแฟก็ไม่ใช่ใกล้พี่
ไกล
นี่เกือบ3 โลอ่ะ
ของนภานี้ สบาย
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของยิ้มเหมือนกันที่ test จักรยานระยะไกล ด้วยตอนนี้ความเร็ว13อันนี้ตั้งแต่ผลิตมาหลายๆคันก็ยังไม่เคย test เลยนะว่าเราไปได้ไกลเท่าไหร่แต่พูดถึงว่าถ้าลูกเราขี่ระดับ2 ชั่วโมงอยู่ในบ้านโอ้มันก็ไกลอยู่นะถ้า2 ชั่วโมง10 กิโลเมตรเนี่ย
มันวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาตลอดอ่ะมันไม่ได้จอดอ่ะ มันขี่แบบไม่จอดนะเด็กๆอ่ะ
ใช่ปวดตูดไหมรถพี่
ไม่นะ
เหรอ แล้วตอนนี้การขึ้นสะพานก็ยังสบายๆพิ้วๆอยู่เลย
ยังไม่ตก
ใช่เนี่ยแรงยังไม่ต้องเปิดคันเร่งเพิ่มเลยแต่ไม่ต้องห่วงพวกเนี้ย ถ้ามันวิ่งไม่ไหวมันตัดเองเลย ตอนนี้เราพยายามที่จะไปให้ถึงร้านกาแฟ ริมน้ำเดี๋ยวไปสั่งกาแฟกินสักแก้วสองแก้วแล้วอาจจะขี่กลับ
เพราะว่าไม่อยากไปต่อแล้ว
ไม่อยากไปต่อแล้วเอ้ยไปจอดไปถ้าเอางั้นเนี่ยไปรอที่ปั๊มบางจากแล้วให้พี่เจี๊ยบไปรับ
ไปกลับ10
ดีไหมดีไหมดีไหม
โล ไม่เอาเราขี่ให้หมดเลย
งั้นขี่กลับเลยนะ
ขี่ให้หมดเลยอยากจะรู้ว่าหมดกี่โมง
โอเค
เดี๋ยวขากลับแวะซื้อของให้เต็มไปเลย <laughs> หิ้วให้เต็มตะกร้าเลย
ตอนนี้เราจะถึงร้านกาแฟแล้วนะคะทุกคนนี่เลยร้านกาแฟ River Space นะคะ River Place River อะไรนี่แหละพี่บอกก็อ่านไม่ออกอ่ะ นี่นะคะทุกคน มาแวะกินกันได้นะคะตอนนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเรา ขี่จักรยานไฟฟ้าเนี่ยมาได้สักกี่กิโลแล้วนะคะทุกคน
เป็นไงตัว
ไปต่อกินกาแฟ
อ่ะเข้าไปกินกาแฟ
ตอนนี้เป็นยังไงกี่กิโลเมตรละ
ครึ่งกิโล4.6 กิโลเมตรเข้าไปแล้ว
โอ้ 4.6 กิโลเมตร
ความเร็วเท่าไหร่อ่ะ
ความเร็วเฉลี่ย19 59
อ๋อเรายังไม่ได้ไปเพิ่มเลย
19 เรามาเรื่อยๆมีคนโทรมาตัวตอนนี้เกือบ5กิโลแล้วนะ
ใช่ ใช่
สบายสบาย
แบตยังอยู่เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปวัดเหนือหรือวัดใต้นะพี่
วัดใต้ครับ
ครับพี่ครับพี่ครับพี่
เดี๋ยวเราไปวัดใต้แล้วเราขี่กลับ
มีใครอยู่ไหมพี่
เพราะเราขี่ไปขี่กลับเนี่ยมันก็10 กิโลแล้วถ้ามันไม่หมด
10 กว่าโล
โอเคโอเค
เดี๋ยวเราจะขี่ไปขี่มาในซอยอ่ะ
โอ้โหใช่
จนกว่ามันจะหมด
ได้
นะตัวเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราขี่กลับ
ตอนนี้อะไรรู้ไหม แบตเตอรี่
ขี่กลับเลยเหรอ
ไปกลับอ่ะ ก็คือ10กิโลแล้วไงแล้วเราขี่ไปขี่กลับภายในซอย
อ๋อ
ไปวัดใต้ก่อน
ไปกินกาแฟก่อน
กินกาแฟก่อนแก้วหนึ่ง
นี่
เราไปกินลมชมกาแฟ
ปลดนี่อยากขี่ไปเลยนะนี่อยากขี่ไปเลยนะ
ขอห้ามที่จอดรถจักรยานยนต์
อ้าวเอาเข้ามาสิ
ไม่ใช่
ไป
เฮ้ยจริงมันขี่เขาได้แล้วเนี่ยเหรอวะ
จริงๆก็ขี่ได้นะ
เมื่อกี้ขี่มาสบายสบายใช่ไหมอยากสบายต่อไหม
เอาไหนวีลแชร์
ทำไมไปแบบไม่ต้องนั่ง
มีคนขอให้เราทำวีลแชร์ไฟฟ้าด้วยนะ
ใช่เพราะว่ามัน
สำหรับคนพิการคนสำหรับพวกพี่ๆที่แบบ
ใช่
แต่พวกเนี้ยต้องเนี่ยมันมีชุดใหม่ของพี่ยิ้มมาแล้วที่ว่าแรงบิดค่อนข้างที่จะเยอะกว่าเดิม torque ค่อนข้างเยอะกว่าเดิมเดี๋ยวทำ3ล้ออาทิตย์หน้าน่าจะได้ดูกัน ไป สวัสดีครับ เอาสั่งกาแฟหน่อยครับ เฮ้ยไม่เอากาแฟแล้วเอาเป็นอันนี้ดีกว่า ยิ้มเอาชานม ครับ
ของพี่จะเป็นอเมริกาโน่น้ำผึ้งมีปะ
แล้วก็เอสหวานศูนย์จ้ะ
แล้วก็มีอเมริกาโน่น้ำผึ้ง
ครับผม เอาขนมอะไรไหม
เอาขนมหวานสักอันไหมอยากกินเหมือนกัน
เอาสิ นี่ไงอันเนี้ย
เออที่ไอติมอ่ะ
ไอศครีมที่เป็นครัวซองไอครีมอันเนี้ยครับ
ครัวซองไอศครีม
ไอ ศครีมครัวซองเนี่ยครับ ไปกันต่อ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟ River Space เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางต่อไปที่วัดบางช้างใต้มันจะต้องใช้จักรยานขึ้นสะพานที่ชันมากๆดูด้วยว่ากำลังไหวหรือเปล่า ชันมากเลยสะพานอ่ะ
เรายังเหลือระยะทางอีก600 กิโล
5.3 กิโลที่เราขี่มา
วันนี้เรามาได้ครึ่งทางแล้วทุกคน
ไอ้เหี้ยยางแบน
ทางแมน
เป็นไรอ่ะ
<laughs> ยางแบน
ทำไมยางแบนอ่ะ
ก็มันรั่วสอนอยู่ไม่คิดว่าจะมาไกลขนาดนี้
มาขี่คันนี้เดี๋ยวขี่คันนู้นไปหาร้านยางมอไซค์ นี่เรามีมอไซค์อยู่ตีนสะพาน
เหรอ
ใช่ตรงเนี้ย
ตรงไหนวะอ๋อตรงนู้นไปเติมลมเติมลมไปได้ต่อ
ไปเติมลม เดี๋ยวขอเปลี่ยนรถสลับกันขี่แป๊บนึงเพราะว่า
ไป เติมลมแล้วไปกันต่อ
น้ำหนักเบา
ไป เฮ้ยมันยังแรงอยู่เลยนะโอ้โหพังหน้าร้านจากมอเตอร์ไซค์พอดี <laughs> อุ้ยคันนี้มันลมแข็งมันไหลว่ะรถผมเยอะเลย
ถ่ายไว้บอกให้พี่เหมียวเติมลม นี่สวัสดีครับ
พ่อหวัดดีเติมลมหน่อยครับพ่อ
เติมมาเลย
ครับ
ขอบคุณครับขันสอนลมหน่อยครับ
เทคนิคง่ายๆของอยากจะให้รถมันไปไกลก็คือเติมลมแข็งๆ
อ๋อ
เร็วไหม
30ครับพ่อ
อ๋ออยู่ในซอยวัดทงเลนี่เอง
อ่ะถือนะ
ค่ะ
ได้ครับ
อยู่แถวบ้านไอ้เก่ง
ใช่ครับพ่อ
นี่นะคะฝากร้านคุณพ่อด้วยนะคะใคร
ใครผ่านไปผ่านมารถเสีย
ซ่อมรถ
ต
ยางรั่วรถพังเอามาให้พ่อซ่อมได้ครับ
รงข้ามริเวอร์สเปซแหละ
เลยมานิดเดียวเองนู่น
เลย
เลยร้านกาแฟมานิดเดียว
ก่อนถึงทางเข้าหนองไข่
พ่อใจดีมาก
เอารถคุณขึ้นไป
ก็แถวนั้นมาทำที่ลุงบอก
อ่า
เอาล่ะพ่อขอบคุณมากครับเดินทางต่อละ
ขอบคุณค่ะ
ไปเดินทาง
มีล้อแม็กเวฟเก็บไว้ไหม
ขอบคุณคุณพ่อด้วยให้เราเติมลมในวันนี้
ยาก
ไปเดินทางต่อ
โอเค รู้แหล่งแล้วเดี๋ยววันหลังผมแวะมาเที่ยว
ไปทดสอบรถกันต่อ
ทดสอบ
สวัสดีครับพ่อ
นี่ครับ
วันนี้
เอาไปลองดูก่อนว่ามันจะวิ่งได้ไกลแค่ไหน
โอ้โหผิวเลยว่ะตัว
ไอ้หนู ไอ้หนูรถแรงขึ้นด้วย รถเติมลมไปแรงกว่าเดิมได้หนูเว้ย ไอ้หนู ไอ้หนู ขี่กลัวไม่ทันแล้ว
แบตหมด แบตหมดแล้วรถผมแบตหมดแล้ว
เฮ้ย
จริง
อะไรอ่ะ
ระบบตัดแล้ว
อะไรเนี่ย
<laughs> พี่หมดยัง
ยัง
เหรอ
อยู่ดิ
โอ้ย แล้วผมหมดแล้ว
อะไรเนี่ย กิโลเนี่ย
6.3 กิโลเมตร
ไม่เมื่อกี้เราซิ่งมันด้วยแหละช่วงที่เราซิ่งอ่ะมันทำให้มันกินแบต
ใช่
ตายแล้ว
เมียแม่งไปไม่รอเลย
มันคงนึกว่าเราถึงวัดใต้มั้ง
รถพังอยู่ตรงนี้
จอดรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแบตก็มา
เป็นไร เป็นอะไร อ๋อแบตหมดแล้ว อ้าวแบตหมดแล้วทุกคน5 กิโล 6 กิโลนะคะว้า ไม่ถึง10 โลนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปจอดเข้า มุมก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะจักรยานไฟฟ้าไอ้บันเจิดสีเขียวเนี่ยตอนนี้แบตหมดไปแล้วได้ระยะทางอยู่ที่6 กิโลเมตร ใช่ไหมตัว
น้ำหนักเยอะไงอ้วนไง
น้ำหนัก80 ได้6 กิโลเมตร
ใช่ คราวนี้หมดแล้วแต่ของพี่ชาติยังไม่หมด
ยังเหลือ
ของพี่ชาติยังไม่หมด
แต่เราตอนนี้เราจะขับกลับบ้าน
ใช่
แต่เราจะไปแบบ max speed เลย
เอาแม็กเลยเหรอ
ใช่เราอยากจะรู้ว่ามันจะถึงบ้านไหมแล้วก็
โอเค
คันนี้ใส่มอไซค์ไป
แบกขึ้นรถไป
แบกขึ้นรถ
ง่ายๆ
โอเคตอนนี้หมดไปแล้วหนึ่งนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าคันสีแดงเนี้ยจะได้ระยะทางกี่กิโลแต่พี่ชาติบอกว่า
วางเบาะยังไม่ได้เลย
วางหน้าพับขาขึ้นแล้ววางหน้า
ขากลับขอเอาเป็นแบบแม็กเลย20 30
ใช่
เดี๋ยวมาดูกัน
เดี๋ยวรู้ว่าจะได้แค่ไหน
มันแรงมากเลยว่ะคันแดงเนี่ย แม่งอึดด้วยแม่งไม่ยอมหมดด้วย ดูดิ ไมล์รถยี่วิ่ง 25เลยนะ
ไม่รถเราอะนะ
ใช่เนี่ย30แล้วเนี่ยตามรถพี่ชาติอ่ะ คือ GPS อ่ะมันแก่กว่าไมล์รถยนต์อ่ะ ประมาณ10อยู่แล้ว
หรอ
ก็เนี่ยดูดิพี่ชาติวิ่ง 30 GPS ต้องวิ่งแค่20เท่านั้นอ่ะพี่ชาติ
วิ่งเท่าๆกับเรา
GPS วิ่งเท่าไหร่20เห็นป่ะ
โอ้โห
เนี่ยคันนี้วิ่ง35แล้วนะ
เนี่ย
คือของพี่ยิ้มมันตัดเลยเพราะว่าน้ำหนักตัวเยอะ แล้วก็ยางมันอ่อนมาด้วยไง
อ่ะฮะ
เฮ้ยดูดิ ผิวจัดเลยอ่ะ
ถ้าคันนู้นไปกลับได้ถือว่าสุดยอดเลยนะเพราะว่าไอ้คันนี้มันแบบแรงเสียดทานแล้วก็น้ำหนักมันเยอะมาก
ใช่
น้ำหนักตัวเขาก็เยอะ
จริงๆถ้าเราวิ่งส่ง 30G อ่ะถ้าเราส่ง40นะ หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
เท่าไหร่กี่กิโล7 กิโล
ได้7 กิโลนะคะคันแดง
เพราะตอนหลังเราซัดกระจุยเลยนะ
หมดแล้วค่ะทุกคนแล้วกลับบ้านยังไงล่ะทีเนี้ย <laughs> กลับบ้านยังไงก่อน
ถีบไปถีบไป ถีบไปถีบไป
ความเร็ว33
พี่ชาติจูงก็ได้ไปแอบที่ศาลาไปแอบที่ศาลา
ไปแอบศาลาก่อนปะ
แม่ว่าดี
ลงไม่ได้
อะไร
พี่ชาติได้กี่กิโล
33 max speed
โอ้โห
7 กิโล
33 นี่แต่ 33G นะผมปวดพี่มา40กว่านะ
ใช่
เหรอ
มอเตอร์ไซค์ขึ้น40 กว่านะ
มอไซค์ขึ้น 40แบตไม่ร้อนเลยอ่ะ
เดี๋ยวโทรตามคนที่บ้านมารับก่อน
เฮ้ยนี่เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดเราขับ10อ่ะยังไงก็ถึงบ้าน
ถึง
ถึงถ้าขับ 10
ถ้าขับ10นะ
ถ้าไม่เห่าอ่ะ
ใช่ แต่ทีนี้ขากลับเราคันเดียวไง
ใช่
มันกดหนีแล้วไง
ก็เลยห้าวเลยได้ข้อสรุปมาว่า คันสีแดง ช้าบ้างเร็วบ้างได้ 7 กิโลเมตร คันนี้สีเขียวได้ 6 กิโลเมตร ด้วยน้ำหนักตัวที่ 50-80 ถือว่าโอเคนะ
มารับหน่อยจ้า หน้าวัดธรรมปัญญารามบางม่วง ต่อศาลา
สำหรับเด็กนักเรียนหรืออะไรเงี้ยที่ ระยะทางจากบ้านถึงโรงเรียน 3 กิโลเมตรอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ไปเช้าไป3เย็นกลับ3
พอดีเลย
หรือไม่ก็ขับไปช้าแล้วเอาที่ชาร์จไปด้วย
ไปชาร์จที่โรงเรียน
ชาร์จที่โรงเรียนกลับได้สบายสบาย
<laughs> ถือว่าโอเคนะทุกคนสำหรับจักรยานไฟฟ้าขับได้ 6-7 กิโลนะ
แบต 30,000 มิลลิแอมถ้าอยากจะให้ไกลกว่านี้ก็ใส่แบตให้มันใหญ่กว่านี้แต่เราด้วยเรา
ใช่
save cost save ราคา
เนาะ
ถ้าแบตใหญ่กว่านี้ราคาก็จะแพงกว่านี้เข้าไปอีก1 เท่า2เท่า3เท่าว่ากันไป
ใช่ นี่ค่ะ
ยิ่งไกลแบตก็ยิ่งแพง
7,500 ไปมาแล้วค่ะ ทีมกู้รถ พี่เจี๊ยบมาแล้วไปค่ะ
เดี๋ยวเอารถกลับบ้านก่อน
คุณ chuchat เอารถกลับบ้านค่ะ
มารับหน่อยครับพี่ โอ้โหเนาะ
อันนี้กลับมาแล้วนะ ไปนั่งคาเฟ่นั่นมาริเวอร์ไซด์อ่ะ
ไปนั่งหลังกลับไปเลยพี่ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
เอาล่ะ
ไปตอนมาขี่อย่างเท่ไงตอนกลับกลับเป็นกอง ดูดิดูสภาพไอ้น้องตั้งให้ดีนะเดี๋ยวน้ำมันไหล
ครับพี่ โอเค ไปป่ะ
ไป
ไปด้วยไปด้วย
ถึงบ้างแล้ว ไอ้ทายว่าพ่อจะว่าไง
พี่น้องสวัสดีค่ะ
เพ่
เอารถลงหน่อยเร็ว
พี่ครับ
ครับ
ตอนไปอย่างเท่เป็นตอนกลับมันเหลือแค่นี้ครับพี่
เรารู้แล้วเขาเรียกว่าเรารู้จุดจบอยู่แล้วว่ามันจะเป็นยังไง
อ๋อได้ค่ะครับให้กู
เล่นทั้งหมด
บิดทั้งหมดปอกเลยอ่ะไปบอกวิธีการชาร์จหน่อยไหม
วิธีการชาร์จยังไงคะ
ง่ายจะตุย
นี่เลย หลายคนถามว่าพี่แล้วมันชาร์จยังไงนี่เลยเราก็ลืมบอกไปว่า
นี่ไง
เราจะมีนี่เลยที่ชาร์จแบตแบบนี้นะคะนี่เสียบ
มีให้
แล้วก็อะแดปเตอร์แล้วก็
ไปบ้านทั่วไป เปิดมา
ตอนที่ยังไม่ชาร์จเนี่ยนี่จะเป็นสีเขียว
นี่ไง นี่ไง
พอชาร์จแล้วปุ๊บ
เปิดกล่องมาจะเจอสายนี้อยู่
เสียบ
จึ๊บเข้าไปแค่นี้เองเสร็จแล้ว
แค่นี้นะคะแล้วไฟก็จะเป็นสีแดง
ไฟเขียวเมื่อไหร่พร้อมขี่เมื่อนั้น
ไฟเขียวเมื่อไหร่ก็คือแบตเต็ม
พร้อมขี่เลยเอาละ EP นี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ
นะคะ
รู้กันครบหมดแล้วนะครับว่าอะไรเป็นยังไงนะจ๊ะเจอกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ
เอาขายของหน่อย
ขายของ
เผื่อมีคนสนใจ
ส่งมาทำได้
ครับมีจักรยานแล้วส่งมาทำได้
ที่ ไลน์แอดนี้ คุยกับพี่โบโดยตรงเลย
อ่ะสำหรับใครที่นะคะอยากจะมีจักรยานไฟฟ้าจะบอกว่าจักรยานไฟฟ้าผู้ใหญ่กำลังจะทำนะคะทุกคน add มาที่ LINE @iambovieZZ นะคะ
นี่อ่ะ spoil ไว้หน่อยหนึ่งก่อนก็ได้
พี่ยิ้ม spoil นิดนึง
มาแล้ว
จะบอกว่ามีแม่บ้านคุณป้าคุณน้าอะไรเงี้ยส่งมาเยอะ
ที่ไม่ถนัดในการขี่มอเตอร์ไซค์
สำหรับ ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็น
หรือว่าไม่อยากไปซื้อจักรยานไฟฟ้าที่มันราคาหลักหมื่น
ใช่
คันนี้หลักพันแน่นอนมีรถอยู่แล้วส่งมาถ้ายังไม่มีรถก็เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวซื้อทั้งรถมาโมให้
เดี๋ยวมาดูกันว่า
คุยราคากัน
คันนี้ทำมาแล้วจะเป็นยังไงเอาไปจ่ายตลาดอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวใช้ในชีวิตจริงให้ดูก่อนเลย
เดี๋ยวมาดูกัน
เดี๋ยวไปจ่ายตลาดจริงให้ดูด้วย
รอติดตาม
ติดตามครับ
เพราะตอนนี้เรารู้แล้วว่าคันจิ๋วนู้นน่ะได้ประมาณ7 กิโลใช่ไหม
ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยสมมติพูดง่ายๆเลยนะคันนี้นะเราทำเสร็จปุ๊บเราขี่ไปจ่ายตลาดร้านน้องเมย์ไปกลับเนี่ย3 โลไม่เกินสบายสบาย
ได้ไหม โอเค
เซเว่น
เซเว่น
สบาย
เดี๋ยวรอดูแล้วกัน
รอดูครับรอติดตามใน EP หน้านี้เลย
ครับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บาย